พบกันในเบรกที่2ครับผมขณะนี้เวลาบ่าย 2เรามากันที่เกาะช้างชะลูดนะครับ นั่งกิน อาหารรับประทานชิวๆ จริงครับ ร้านอาหารตรงนี้ก็อยู่ บริเวณ ก่อนขึ้น เขาวังน้ำเขียวนะครับผมก่อนที่เราจะไป น้ำตก อะไรนะพี่
สวนห้อม
สวนห้อมนะครับผมเรียกจำชื่อยาก ก็สภาพตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนครับ ก็เลย แวะพักนิดนึงนะครับผม ตอนนี้เราก็ไป กินอะไรรองท้องกัน สักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่ เบรกหน้าครับผมสวัสดีครับ